ตลาดซื้อขายนักเตะเดือดระอุซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล มาเตอุส นูเนสอาจถูกปล่อยตัวหลังแมนซิตี้ดึงกุนโดกันกลับถิ่น มาเตอุส นูเนสอาจต้องหาสโมสรใหม่หลังจากที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เซ็นสัญญากับอิลคายกุนโดกันกลับมาจากบาร์เซโลนาแล้วนูเนสกองกลางทีมชาติโปรตุเกสกำลังเผชิญกับอนาคตที่ไม่แน่นอนกับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษสี่สมัยซ้อนหลังจากสโมสรต้นสังกัดตัดสินใจดึงอิลคายกุนโดกันกลับมาจากบาร์เซโลนาโดยสื่ออังกฤษอย่างเดลิสตาร์รายงานข่าวว่านูเนสซึ่งย้ายมาร่วมทีมเรือใบสีฟ้าจากวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์สในช่วงซัมเมอร์ที่แล้วด้วยค่าตัวสูงถึง ห้าสิบสาม ล้านปอนด์นั้นยังไม่สามารถพิสูจน์ตัวเองได้ในทีมของกุนซือเป๊ปกวาร์ดิโอลาโดยฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นูเนสได้ลงสนามในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษแค่ สิบเจ็ด นัดเท่านั้นส่วนใหญ่เป็นฐานะตัวสำรองด้วยทำให้อนาคตของเขาเริ่มเป็นที่สงสัยโดยมีหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกอังกฤษและต่างแดนสนใจดึงตัวกองกลางวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้ไปร่วมทัพซึ่งทีมที่มีข่าวสนใจมากที่สุดเห็นจะเป็นแอตเลติโกมาดริดและอาจจะเป็นการย้ายทีมแบบยืมตัวพร้อมกับเงื่อนไขสามารถซื้อขาดได้ในราคาที่ต่ำกว่า สี่สิบ ล้านปอนด์นะครับขณะเดียวกันแมนเชสเตอร์ซิตี้เพิ่งเซ็นอิลคายกุนโดกันกลับมาจากบาร์เซโลนาหลังจากที่กองกลางชาวเยอรมันย้ายไปเล่นที่คัมป์นูได้เพียงแค่ฤดูกาลเดียวเท่านั้นและก็สามารถทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมจากการลงสนามไป ห้าสิบเอ็ด นัดและยิงได้ ห้า ประตูกับอีก สิบสี่ แอสซิสต์นะครับ ตัวแทนอาวาเรสแมนซิตี้สนซิลดาวรุ่งไอซ์แลนด์ เดอะแอธเลติกสื่อผู้ดีระบุว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เตรียมพิจารณาคว้าตัวออลลี่ออสการ์สันดาวรุ่งในวัย สิบเก้า ปีเข้ามาเสริมทัพเพื่อเป็นแบ็กอัพให้กับเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์นะครับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมดังจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังพิจารณาคว้าตัวออลลี่ออสการ์สันกองหน้าดาวรุ่งทีมชาติไอซ์แลนด์ของ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนสโมสรในเดนิสซูเปอร์ลีกเดนมาร์กเข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ตามการรายงานจาก The Athletic ดาวเตะวัย สิบเก้า ปีเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ทำงานได้ดีที่สุดในยุโรปโดยยิงไปถึง เจ็ด ประตูจากการลงสนาม สิบเอ็ด นัดและจะมีค่าตัวราว ยี่สิบ ล้านยูโรรวมโบนัสเพิ่มเติมซึ่งเจ้าตัวกำลังตกเป็นเป้าหมายของหลายทีมในยุโรปทั้ง เอฟ ซี ปอร์โตและก็เรอัลโซเซดาดรายงานข่าวระบุว่าเจ้าหนูออสการ์สันอยู่ในลิสต์อันดับต้นๆของเรือใบสีฟ้าที่กำลังพิจารณาดึงตัวมาเสริมแนวรุกเพื่อทดแทนฮูเลียนอาวาเรสที่ย้ายไปอยู่กับตราหมีแอตเลติโกมาดริดและจะเข้ามาเป็นแบ็กอัพให้กับเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์ก่อนตลาดซื้อขายนักเตะจะปิดตัวลงซึ่งรวมถึงดีลของเคียวโกะฟุรุฮาชิกองหน้าทีมชาติญี่ปุ่นของกลาสโกเซลติกที่อยู่ในข่ายด้วยเช่นกันนะครับ ลิเวอร์พูลซื้อแล้วปิดดีลมามาดัชวิลลี่ก่อนปล่อยยืมตัวหนึ่งปี สื่อดังยันลิเวอร์พูลปิดดีลซิลจอร์จี้มามาดัชวิลลี่เรียบร้อยก่อนปล่อยให้กับบาเลนเซียยืมเฝ้าเสาต่อจนจบฤดูกาลนี้ ฟาบริซิโอ โรมาโน่เหยี่ยวข่าวคนดังชาวอิตาเลียนยืนยัน here we go ลิเวอร์พูลบรรลุข้อตกลงคว้านายทวารตุรกีทีมชาติจอร์เจียมาจากไอ้ค้างคาวบาเลนเซียเรียบร้อยโดยดีลนี้มีมูลค่า สามสิบห้า ล้านยูโรพ่วงเงื่อนไขส่วนแบ่งการขายในอนาคตด้วยและหากไม่มีอะไรผิดพลาดจะมีการยืนยันอย่างเป็นทางการภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้อย่างไรก็ตามมามาดัชวิลลี่ยังคงอยู่ช่วยทีมตราค้างคาวในฤดูกาลนี้ก่อนย้ายสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า ตามแผนการที่หงแดงวางไว้ให้อลิสซงเบเกอร์สวมถุงมือตัวจริงอย่างน้อยอีกหนึ่งซีซั่นก่อนจะดึงโกในวัย ยี่สิบสาม ปีมาเป็นแข้งใหม่ของลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบห้า เพื่อเข้ามาแย่งตำแหน่งตัวจริงหรือเป็นมือหนึ่งในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไป โดนเทแล้วหนึ่งวิกเตอร์โอซิมเฮนปัดย้ายค้าแข้งในลีกซาอุดิอาระเบีย เอเจนต์ของวิกเตอร์โอซิมเฮนออกโรงยันกองหน้าทีมนาโปลีปฏิเสธการย้ายไปค้าแข้งกับอัลอาลีเนื่องจากตัวนักเตะต้องการค้าแข้งในลีกยุโรปต่อไปนะครับโอซิมเฮนต้องการอำลานาโปลีในช่วงซัมเมอร์นี้โดยล่าสุดมีการเผยว่าทีมลูกหนังจากเซเรียอาตกลงขายสตาร์ดังให้กับอัลอาลีทีมในศึกซาอุดิโปรลีกด้วยค่าตัว หกสิบห้า ล้านยูโรหรือประมาณ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทโดยดาวยิงในวัย ยี่สิบห้า ปีไม่คิดเจรจาสัญญาส่วนตัวกับทีมในตะวันออกกลางต่อจากกรณีดังกล่าวโรเบโต กาเลนดาเอเจนต์ของโอซิมเฮนยืนยันว่านักเตะในความดูแลของเขาไม่ต้องการย้ายไปเล่นในซาอุดิโปรลีกเนื่องจากหวังค้าแข้งในลีกยุโรปต่อไปเช่นเดิมโอซิมเฮนเป็นนักเตะของนาโปลีโดยมีการสัญญาเมื่อไม่นานมานี้ด้วยความเห็นชอบของทั้งสองฝ่ายเขามีประวัติศาสตร์วิกเตอร์ได้รับเลือกให้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของแอฟริกาและได้รับอันดับแปดของบัลลงดอร์เขายังต้องการเล่นในลีกยุโรปมันจำเป็นต้องมีความเคารพกันกาเลนดาระบุนะครับหลังจากการยืนยันของเอเจนต์ส่งผลให้เชื่อว่ามีความเป็นไปได้ที่โอซิมเฮนจะย้ายไปค้าเกือกกับเชลซีหลังจากทั้งสองฝ่ายตกเป็นข่าวกันมานานโดยที่เอนโซมาเลสกานายใหญ่คนใหม่ของสิงห์บลูส์เปิดใจว่าหวังได้กองหน้าคนใหม่เช่นกัน แม้เขาจะคว้านักเตะมาเพิ่มในช่วงซัมเมอร์นี้มากถึง สิบเอ็ด รายแล้วก็ตามล่ะครับ ชมคลิปแล้วฝากคอบอลทุกท่านกด subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิม